สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับอ่าพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้รายการ ความหวังดีจากพี่สู่น้องสุรศักดิ์มนตรีครูจำชื่อได้แล้วอันนี้เป็นเทปนะครับ ในเด็กกลุ่มนี้ก็จะเป็นเด็กที่หน้าตาที่เราคัดเลือกมาแล้ว โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ เด็กรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่านี่คือเด็กห้องหกทับสามนะครับ จะไตเติ้ลมากไปนะครับ อ่าทุกคนทุกคนนะครับ เดี๋ยวครูจะครูจะแบ่งพอดีเทปอื่นเนี่ยจะมีนักเรียนแค่สองคนถูกไหมมีพี่แค่สองคน อันนี้สี่คนเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้แนะนำตัวนะ สวัสดีครับครูกัสมะครับครูสุรศักดิ์มนตรีคณิตศาสตร์จงเจริญครับ
สวัสดีค่ะครูปิ๋มนะคะครูแนะแนวค่ะ
สวัสดีค่ะครูจิ๊บนะคะครูเคมีค่ะ
สวัสดีครับผมณัฐพงศ์บุญเจริญครับเรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมขนส่งทางรางครับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าลาดกระบัง
สวัสดีค่ะ ชื่อโนรีนะคะ นางสาวปุชยาอยู่ยืน เรียนอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง สาขาสถาปัตยกรรมภายใน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญนะคะ นางสาวมนทิราอ่อนคุ้มค่ะ เรียนอยู่วิทยาลัยพยาบาลและสุขภาพ สาขาพยาบาล มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อต้นหลิวนะคะ นางสาวทยาภาเจรวาปี ปัจจุบันเรียนอยู่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ศูนย์รังสิต
โอเคนะครับ และนี่ก็ผ่านคำถามที่หนึ่งไปแล้วนะครับคำถามที่หนึ่งเชิญคำถามที่สองจากครูจิ๊บครับ
อยากทราบว่าแต่ละคนนะคะสอบได้รอบไหน แล้วก็เพราะอะไรถึงเลือกสาขาที่ตัวเองเลือกนี้นะคะ
ของผมเอ่อได้รอบรอบหนึ่งครับผม portfolio ครับที่ว่าเลือกเพราะว่าชอบทางนี้อยู่แล้ว ก็เลยเลือกเรียนทางนี้ครับมันเหมือนว่าช่วงนี้มันมีการสร้างอะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับก็เลยต้องการบุคลากรตรงนี้เพื่อไป ลงในงานต่าง
งานเนาะ
สอบได้รอบที่สามค่ะ ก็ที่เลือกคณะนี้เพราะว่าเหมือนมันคือหนูอ่ะเป็นคนชอบที่ว่าชอบชอบวาดรูปอยู่แล้วอะค่ะ แล้วทีเนี้ยคือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย คือหนูชอบดูเกมมากๆ แล้วหนูก็จะแบบดูพวกเกมแบบ The Sims เนี้ยค่ะ The Sims Speed Build มันก็จะแบบเกี่ยวกับการสร้างบ้านอย่างเงี้ย แล้วหนูก็แบบเฮ้ยมันน่าสนใจ แล้วก็แบบเออชอบอะไรเงี้ย ก็เลยลองลองโหลดมาเล่นดู พอเล่นแล้วอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบเออมันคือคือมันก็น่าสนใจอะแล้วหนูรู้สึกว่ามันพอไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเลือกที่จะเรียนทางด้านสถาปัตย์ ค่ะ
ติดรอบที่สี่ค่ะเป็นรอบ Direct Admission ค่ะที่เลือกคณะนี้ก็เพราะว่าอยากทำงานทางด้านวิสุขภาพอยู่แล้วค่ะทางด้านแบบสายการแพทย์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าพยาบาลเป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่าเราอะ ชอบในการดูแลรักษาคนอื่นค่ะแบบชอบที่เห็นคนไข้ของเราแบบ มีความสุขตอนออกไปค่ะ
หนูว่าติดรอบสามแต่ว่าคือหนูว่าเคยหนูติดมาสองรอบหนูติดรอบสองกับรอบสามใช่ไหมคะปัจจุบันเอารอบสามก็ที่หนูเลือกอันเนี้ยเลือกวารสารเพราะว่าหนูว่าชอบอ่านหนังสือชอบอ่านหนังสือพิมพ์ชอบอ่านนิยายชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้านที่เป็นสื่อทั้ง ทั้งวิทยุโทรทัศน์หรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะที่เกี่ยวกับสื่อก็เลยรู้สึกว่าถ้าชอบด้านนี้ก็มาเรียนด้านนี้เลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับกลับมาแล้วครับพอน้องลักกี้กลับมาแล้วครับพี่นัทครับพี่นัทติดรอบ
ครับ
port ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่
port นี้เขาให้ใส่กี่หน้าครับพี่นัท
อืมไม่ได้กำหนดครับ
แล้วพี่นัทใส่ไปกี่หน้าครับ
ผมใส่ไปเจ็ดครับ
ใส่ไปเจ็ดหน้าเท่านั้นนะครับพี่นัทใส่เจ็ดหน้าเจ็ดหน้าพี่นัทใส่อะไรบ้างครับ
ใช่ใช่ ก็พวกเกียรติบัตรวิชาการพวกว่าเวลาไปแข่งที่ไหนมาอะไรครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีผลเหมือนสอบภาษาอังกฤษก็ใส่ไปอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ถ้ามีกิจกรรมรูปไปทำกิจกรรมอะไรก็ใส่ได้ครับ
อ๋อ อ๋อก็คือเอาง่ายๆในความเป็นพี่นัทคือจับใส่จับใส่เท่านั้นเองแล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์เอาใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเกียรติบัตรเออเกียรติบัตรเออไม่ใช่สิมันเป็น portfolio ที่ใส่เกียรติบัตรวิชาการดังนั้นก็คือไม่มีอะไรมากครับแค่เอาเกียรติบัตรไปโชว์แค่นั้นเอง
แล้วพี่นัทไปมีผลงานเด่นดังอะไรไหมในนั้นอะ ในพอร์ตอะ
ก็มีไปแข่งของเป็นตัวแทนโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมเกี่ยวกับ
ส่วนใหญ่
วิศวะนี่แหละเหรอไง
ก็ ใช่ครับใช่ใช่มีมีมีเคยไปแข่งหุ่นยนต์ด้วยมีเคยว่าไปของเพชรมงกุฎอะไรนี้ก็เคยมีครับผม
พี่นัทนี่รอบหนึ่งถูกไหมครับโนริรอบไหนลูก
รอบ
รอบสาม
ติดรอบสามค่ะแต่
ค่ะ
รอบสาม
ว่าก่อนหน้านี้มีติดรอบหนึ่งด้วย
รอบหนึ่งพี่พี่โนริรอบหนึ่งติดอะไรเอ่ย
ติด สถาปัตย์ภายในภาคอินเตอร์ค่ะของ พระจอมเกล้าธนบุรี
พระจอมเกล้าพี่โนริทำอะไรใส่ลงไปใน port ถึงติดรอบหนึ่งลูก
ก็ใส่พวกผลงานนะคะแบบว่าผลงานพวก drawing พวกที่เราไปเรียนมาอะไรเงี้ยแล้วก็ทำทำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พวกใบประกาศนียบัตรที่เราแบบแข่งกับของโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
ในการแบบว่าเกียรติบัตรพวก drawing พวกเนี้ยอ่าผลงาน drawing เนี่ยก็คือไปเรียนพิเศษมาตอนช่วงม หก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียนที่ไหนอะไรแนะนำน้องได้ไหม
หนูเรียนเป็นกับพี่อ่าชื่อว่าไซส์สตูดิโอค่ะเป็นพี่ต่ายกับพี่มิกิใน ไอ จี ก็เรียนเป็นเขามี
อืม
onsite แล้วก็ออนไลน์ด้วยค่ะแต่ว่าหนูเลือกเรียนออนไลน์เพราะว่าพี่เขาจะสอนอยู่แถวแถวลาดกระบังเนี้ยค่ะหนูก็เลยไม่สะดวกที่จะเรียน
อืม
onsite แต่ว่าช่วงนี้ก็คือก็ต้องออนไลน์กันไป
อืมอืมอืมโอเคพี่หลิวก็ติดรอบรอบสามใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะหนูติดรอบสองมาก่อนแต่
อ่าไหนลองเล่าให้ครูฟังหน่อยที่รอบสองที่พี่หลิวติดคืออะไรบ้างเอ่ย
คือรอบสองที่หนูติดเป็นรอบโควต้าคือหนูอ่ะติดวารสารภาคอินเตอร์ค่ะวิธีการสอบมันจะแบ่งการสอบเป็นสามส่วนคือหนูต้องไปสอบ ที ยู เกตเป็นคะแนนภาษาอังกฤษของมหาลัยธรรมศาสตร์ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็พอผ่านได้คะแนนถึงเกณฑ์ปุ๊บหนูก็เก็บคะแนนไว้เสร็จแล้วมาสอบครั้งที่สองคือสอบข้อเขียนเรียงความภาษาอังกฤษของมหาลัยเหมือนกันอันนี้คือไปสอบที่มหาลัยแล้วก็มีคนสอบแหละแบบเยอะอยู่อะค่ะแล้วก็รอบสุดท้ายคือสอบสัมภาษณ์อันนี้เป็นสอบส่วนตัวแล้วแบบ คุยกับอาจารย์ที่เป็นชาวต่างชาติอะค่ะ
เขาคัดออกเยอะไหมครับพี่หลิว
ก็ตอนที่หนูไปสอบเท่าที่หนูรู้มันมีมันสี่ร้อยคนแล้วก็เสร็จสี่ร้อยหรือสามร้อยหนูไม่แน่ใจเสร็จแล้วพอสุดท้ายประกาศมาก็ได้ติดประมาณ เจ็ดสิบกว่าคนนะคะคือหนูว่าศึกษามาแต่มห้าแล้วว่าหนูอยากเข้าคณะนี้แต่ว่าตอนช่วงมห้าคือหนูเรียนวิทย์คณิตแล้วคือหนูรู้สึกว่าคะแนนวิทย์คณิตหนูมันไม่ค่อยดีอ่ะหนูก็เลยแบบเราถ้าเราจะหนีสอบพวก แพทหนึ่งหรืออะไรเงี้ยหนูต้องไปหนูไปเข้าภาคอินเตอร์ดีกว่าไปสอบภาษาอังกฤษโดยตรงเลยดีกว่าวิธีการจะศึกษาคือไปที่หน้าเว็บไซต์แล้วก็ค้นดูว่า admission แบบของเขาในปีนี้เขาจะรับยังไงเท่าไหร่แล้วเสร็จแล้วก็ไปถามรุ่นพี่ที่เขามีประสบการณ์มาก่อนนะคะว่าเขาสอบเข้าได้ยังไงทำยังไงบ้างได้คะแนนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ข้อสามอ่ะทุกคนมันมันคือโจทย์เดียวกันนะอ่าทุกคนเด็กๆมีวิธีการเตรียมตัวในการสอบยังไงบ้างหรือมีเทคนิคอะไรพิเศษหรือเปล่าในการเตรียมตัวก่อนที่จะไปเนี่ยก่อนตอนเข้ามหาลัยเนี่ย
อย่างของผมก็มันเป็น รอบ port ใช่ไหมครับก็คือพยายามหาดูว่าเฮ้ยเขาจะเริ่มสมัครอะไรเมื่อไหร่แล้วก็เริ่มทำ port เลยไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆทีละเล็กละน้อยก็ได้บางทีเวลาเรารีบทำเราก็จะแบบว่า เสร็จก็คือเสร็จนี้ครับแต่ว่าบางทีเราทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็จะแบบเอ๊ะเติมตรงนั้นเติมตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
นึกได้ก็ยังเอามาเพิ่มเอามาใส่ทันอะไรเงี้ยครับผมส่วนถ้าน้องๆที่ว่าอาจจะสอบรอบสามอะไรอย่างนี้ก็ก็ก็น่าจะต้องเตรียมอ่านหนังสือครับ
การเตรียมตัวก็ มันไม่มีอะไรมากค่ะก็คืออ่านหนังสืออ่านหนังสือด้วยแล้วก็ สำคือแบบอันนี้สำหรับบางคนนะคะคืออย่างตัวหนูอ่ะเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะแบบนั่งอ่านหนังสือนานๆไม่ค่อยได้คือพออ่านแล้วเนี้ยมันก็จะต้องแบบไปทำนู่นทำนี่กินนู่นกินนี่พักนู่นพักนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยเลือกที่จะไปเรียนพิเศษมากกว่าแบบว่าไปเรียนติวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้แบบเหมือนพอเราเรียนเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการแบบ ฟังเขาไปด้วยแล้วก็เป็นการทำไปด้วยทำให้เราแบบเหมือนได้จดจำณวิณตอนนั้นแล้วก็สำหรับหนูก็คือคือการเรียนเนี้ยมัน ช่วยให้หนูแบบว่าจำได้ง่ายมากกว่าการที่หนูอ่ะนั่งอ่านเองอะค่ะ
ก็ถ้าการเตรียมตัวนะคะ ถ้าตอนแรกก็คือเตรียมอ่านหนังสือมาเลยค่ะ แล้วก็ถ้าแบบพวกเรื่องเทคนิคก็คือการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนไปเลยค่ะว่าเราอยากจะเข้ารอบแบบรอบหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเราจะเข้ารอบหนึ่งเราก็ต้องเก็บผลงานมาแล้วก็เตรียมทำ port เลย อย่างเอิญตอนแรกก็คือมีช่วงแรกๆที่ลังเลว่าเราจะยื่น port อะค่ะแต่ว่า สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้ยื่นอะมันทำให้เอิญเสียเสียเวลาไปช่วงหนึ่ง เราก็เลยแบบไม่ได้อ่านหนังสือเต็มที่เท่าคนอื่นแล้วคือตัวเอิญเองก็ไม่ได้เรียนพิเศษเท่าคนอื่นเน้นเป็นการอ่านเองมากกว่า ค่ะเราก็จะหนักในการอ่านหนังสือแต่ถ้าเป็นในรอบสี่อย่างเงี้ยรอบที่เอิญเข้าก็คือเราจะใช้ port ใช้จดหมายแนะนำตัวแล้วก็ใช้เป็นการสัมภาษณ์ค่ะการเตรียมตัวก็คือเราต้องมา ทำ port รวบรวมผลงานที่เราเคยทำมาตลอดตอนช่วงมปลายอะค่ะแล้วก็ เตรียมหาข้อมูลการสัมภาษณ์ไว้ว่าเราจะเจอคำถามประมาณไหนอาจารย์จะถามประมาณไหนค่ะให้มันเข้ากับคณะเราด้วยอย่างเป็นเข้าพยาบาลก็ต้องไปหาข้อมูลมาว่า อาจารย์เขาจะถามลึกลงไปในภาควิชานี้ไหมค่ะ
โอเคค่ะคือหนูอ่ะด้วยความที่หนูอ่ะรู้ตัวคือหนูรู้ตัวเร็วนะว่าหนูอยากเข้าแต่ว่าหนูอ่ะเป็นคนเตรียมช้าแบบมานั่งกว่าจะมานั่งเรียนพิเศษก็แบบ ตอนช่วงปิดเทอมกำลังจะขึ้นม หกอะค่ะ คือหนูอ่ะด้วยความที่หนูอยากเข้าตอนแรกเข้าพี่อินเตอร์ใช่ไหมหนูก็เลยไปโฟกัสกับการเรียนภาษาอังกฤษแบบที่สำหรับสอบพี สำหรับสอบสัมภาษณ์โดยเฉพาะแล้วทีนี้แล้วเสร็จแล้วทีนี้หนูมานั่งศึกษาจริงๆว่าถ้าจะเรียนภาคอินเตอร์อะ อะค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งแต่ว่าที่มันหนักคือแบบมันเรียนทุกสาขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แยกเป็นสาขาเป็นเอกไปเหมือนตอนที่หนูต้องไปเลือกตอนปีสองของภาคไทยอะค่ะหนูก็เลยแบบเอ๊ะทำยังไงดีถ้าเกิดแบบหลุดจากหลุดจากภาคอินเตอร์อะไรเงี้ยหรือว่าแบบถ้ารู้สึกว่าเรียนภาคอินเตอร์ไม่ไหวอะหนูก็เลยไปศึกษาว่าภาคไทยใช้อะไรพอศึกษาปุ๊บหนูก็ไปเรียนเสริมคือไปเรียนภาษาฝรั่งเศสอะค่ะ ไปเรียนภาษาฝรั่งเศสไปเรียน แกด เพิ่มอะไรอย่างนี้ ก็วิธีหนูเน้นเรียนพิเศษหนักมากคือหนูเรียนพิเศษแบบสี่วันต่อสัปดาห์ใน แล้วก็พอช่วงใกล้สอบหนูเรียนพิเศษทุกวันเลยอะค่ะอะไรอย่างงี้หนังสือก็อ่านบ้าง
สำหรับคำถามข้อที่สี่นะคะ ก็คือนักเรียนแต่ละคนนะคะ มีการแบ่งเวลาในการเตรียมตัว สอบยังไงนะคะ แล้วก็ มีเทคนิคอะไรในการเตรียมตัว
คือในในโรงเรียนคือเราต้องเรียนในโรงเรียนด้วยอ่ะเราต้องเตรียมสอบมหาลัยด้วยอ่ะหนูแบ่งเวลายังไงช่วงที่มันกำลังเป็นช่วงแบบ
ที่จะบอกน้องๆบ้าง คือทั้งเรียนทั้งเตรียมพอร์ตทั้งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ นะ
นักเรียนมีวิธีการเตรียมแบ่งเวลายังไง
อย่างของผมก็คือว่าหลังจาก เลิกเรียนนะครับคือคุณพ่อจะมารับเย็นก็เลยใช้เวลาหลังเลิกเรียนแล้วก็อ่านหนังสือบ้างทำโจทย์บ้างอะไรเงี้ยครับผม หรือไม่วันไหนถ้าเลิกเร็วก็กลับก่อนแล้วก็มาที่บ้านมาทำ port อะไรเงี้ยครับผมส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็คือจะให้ใช้ให้เวลาตัวเองกับพักไปเลย อะไรเงี้ยครับ
แบ่งเวลาหลังเลิกเอาเนาะ
แล้วก็มา ใช่ครับแล้วก็มาเต็มที่กับห้าวันแล้วก็พักสองวัน อะไรอย่างนี้มากกว่า
ตอนเรียนในโรงเรียนในห้องก็โฟกัสเต็มที่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ของหนูก็คือเรียนติวตอนเรียนตอนที่เรียนโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะก็มันก็จะแบบมีพวกมีการบ้านของที่ติวอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะหนูก็เอาการบ้านนั้นอะไปทำที่โรงเรียนด้วยแต่ว่าก็แบบทำเหมือนแบบทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝึกนู่นฝึกนี่ตอนเย็นหลังเลิกเรียนอะไรอย่างนี้มาด้วยอะค่ะ ก็แบบเหมือนเก็บเลขผสมน้อยไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วก็พอเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เนี้ยค่ะมันไม่มีเรียนเป็นวันหยุดอะไรอย่างนี้หนูก็แบบจะไปแบบเรียนพิเศษ อีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยเป็นการติวพวกคณิตวิทย์อะไรต่างๆเนี้ยค่ะ
หนูก็ถ้าถ้าเป็นช่วงที่ไปเรียนที่โรงเรียนก็จะใช้ส่วนใหญ่หนูอาจจะเอาเวลาที่ไปโรงเรียนอะเป็นการพักมากกว่าเพราะว่าจะเอาเวลาช่วงกลางคืนอะชอบชอบอ่านตอนกลางคืนมากกว่าแบบไปโรงเรียนก็ เรียนค่ะเรียนบ้างทำการบ้านบ้าง นั่นแหละแล้วมันมันรู้สึกว่ามันจะได้ผ่อนคลายเพราะว่าเราได้เจอเพื่อนเราก็เลยเอาช่วงนั้นอะไปคลายเครียดเราเรียนเราก็เรียนนะในคาบอะแต่ว่าเก็บเนื้อหาให้มันเต็มที่ถ้ามีการบ้านเราก็พยายามจะทำให้เสร็จตอนนั้นเลยอะค่ะกลับบ้านค่อยไปอ่านหนังสือไม่ก็ไปเรียนเพิ่มเติมมากนิดหน่อย แล้วก็ทำพอร์ตหนูว่าทำพอร์ตเรื่อยๆทำตอนเรียนบ้างทำทำตอนว่างค่ะถ้าตอนไหนเรียนก็แอบทำบ้างนิดหน่อย แล้วก็ ถ้าเป็นช่วงที่เรียนออนไลน์อ่ะก็คือมันก็จะไม่ค่อยมีสมาธิหนูก็จะนั่งเรียนไปด้วยแล้วก็บางครั้งก็อาจจะทำงานอื่นไปด้วยค่ะมันก็จะเวลามันก็ค่อนข้างแบบทับกันนะคะช่วงเรียน
คือ อันนี้เป็นวิธีที่ไม่ดีนะหนูบอกน้องๆก่อนอย่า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 ไปทำตามเลย คือหนูอ่ะเป็นคนที่โฟกัสกับคือหนูว่ารู้ตัวว่าหนูทำอะไรหนูก็โฟกัสกับเรื่องนั้นไปเลยใช่ปะก็เลยทำให้เวลาที่เรียนในห้องอ่ะสมมติถ้าเรียนออนไลน์ปิดกล้องปิดไมค์คือเวลาของหนูแล้วสมมติเรียนคณิตปิดกล้องปิดไมค์ครูภูริเชษก็จะ
โอ้ยแมวทอด
หลุดไปแล้ว
โลกร้อน
<laughs> จริงๆหนูก็เอาข้อสอบเก่าขึ้นมาทำนั่งทำนั่งทำพอครูบอกอ้าวปล่อยปุ๊บสวัสดีปุ๊บหนูออกเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอออกมาปุ๊บเหลือแบบช่วงจังหวะคาบเว้นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบนั่งทำข้อสอบเก่านั่งทำอย่างเดียวจดคำศัพท์ทำอะไรอย่างเงี้ยเดียวเลย แล้วพอถ้าสมมติไปเรียนที่ห้องเงี้ยสมมติเรียนฟิสิกส์ใช่ไหม ฟิสิกส์วางอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็ข้อสอบเก่าอ่ะอยู่ข้างล่าง แล้วก็นั่งเขียนเป็นวิธีไม่ดีนะไม่ดีไม่ต้องทำตาม
อ่าน้องๆหนูๆที่ดูพี่หลิวอยู่นะลูกคือพี่หลิวอ่ะเขาเก่งในทางของเขามากหมายถึงว่าเก่งอังกฤษมากแล้วเขาทุ่มตรงนั้นสุดตัวแต่ถามว่าอ่าแบบนี้เราทำตามได้ไหมมันก็ไม่ได้ส่วนหนึ่งว่าเราอ่ะบางคนอ่ะหนูต้องยังต้องพึ่ง
อืม
จี แพ็ค ในห้องเรียนอ่ะซึ่งพี่หลิวอ่ะทางนู้นก็ได้เยอะๆมากๆเลย อ่าก็ฟังครูไว้หู โอเค
คือหนูรู้สึกว่าเกรดหนูพ้นแล้วไงคือเกรดหนูมันแบบถ้ารวมกันมันรอดตั้งแต่มห้าแล้วหนูก็เลยเออไม่เป็นไรมั้งอะไรอย่างงี้
ใครใครที่ยังแบบยังกลางๆอ่ะยังยังเป็นเป็ดอยู่อ่ะยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรทางไหนยังไม่รู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็ต้องเก็บในห้องไปด้วยอ่ะลูก เรายังเทอย่างพี่หลิวไม่ได้เพราะเราอ่ะพี่หลิวเขาเขาชัดเจนไงว่าเขาเขาเก่งเขาจะไปด้านนั้นแต่เรายังยังเป็นเป็ดอยู่อ่ะ ยังว่ายว่ายผุดผุดน้ำอยู่ก็เลยจะต้องเก็บรายละเอียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูปิแป๊บนึงเดี๋ยวจะเล่าให้ให้ให้เด็กๆเห็นว่าอ่า ที ยู get หลิวได้เท่าไหร่นะ
หนูได้ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้า
ห้าร้ ร้อยเก้าสิบ ไอ อี พี มีใครได้ห้าร้อยเก้าสิบบ้าง
<laughs>
ไม่มีไม่มีนะครับ
มันเต็มเท่าไหร่
อ่า ไม่มีนะครับ เอาตรงๆ จะเล่าว่ามันสูงนะครับ
เอาคะแนนเต็มช้ำใจ
อ่า โอเค
ต่อไปข้อที่ห้าค่ะเอาละเป็นเรื่องของสภาวะความกดดันเรามีสภาวะแบบนั้นไหมเช่นที่บ้านอยากให้เรียนอันนี้แต่หนูไม่อยากเรียนหนูเลือกอันเนี้ยที่บ้านไม่โอเคเป็นความกดดันแบบแล้วเราผ่านความกดดันนั้นมาได้ไหมอ่ะ
ไม่มีที่บ้านก็ฟรีเหมือนกันครับผมอยากเรียนอะไรก็เรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมโชคดีอืม
ใช่ใช่
ดี
ของหนูหนูกดดันกับการที่ตัวหนูเองอ่ะเป็นคนที่แบบว่าสับสับสับเพร่าบ่อยแบบว่าเวลาเข้าห้องสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบ midterm หรือแบบ final คือทุกการสอบอะไรอย่างเงี้ยหนูจะแบบชอบสับเพร่าแบบลืมทำอันนู้นลืมวิธีคิดอันนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะชอบลืมบ่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างกดดันกับการที่ต้องแบบว่าสอบเข้ามหาลัยว่าแบบเออเราจะทำได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบทำให้แบบการเตรียมตัวของหนูอ่ะมันก็อาจจะต้องแบบเออเน้นอ่านแบบทีละจุดทีละจุดอันนี้แบบให้มันเข้าใจลึกซึ้งขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะให้มันจำได้ประมาณนั้น
พ่อคุณแม่ support ได้ใช่ไหมแบบเรียนเลยเรียนอันเนี้ยเรียนสถาปัตย์เรียนเลย
ตอนแรกตอนแรกเลยแม่แม่อยากให้เป็นหมอ
อืม อืม
มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบเออให้แบบมีการมีการแบบว่าเขาเรียกอะไรอะให้สอบนู่นสอบนี่อะไรที่เป็นหมอบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาหลังๆเขาก็แบบเหมือนเริ่มเปิดทางอะไรเงี้ยยอมใจว่าแบบเออเรามาทางนี้ก็ไปให้สุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ที่บ้านไม่ได้กดดันเลยค่ะก็แค่แบบว่าถ้าเราอยากเรียนอะไรเราก็อยากให้แค่ให้เราพยายามให้เต็มที่ก็พอไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยากให้เรียนอะไรที่ไหนก็สนับสนุนทุกอย่างที่เราอยากเรียนค่ะจะมีตัวเราเองแบบที่กดดันตัวเองค่ะเป็นคนสับเพร่าเหมือนโนริเลยที่แบบว่าทุกทุกการทำข้อสอบมันจะต้องแบบพลาดพลาดเพราะว่าเป็นตัวเราเองที่เราไม่รอบคอบมากพอค่ะแต่พอมาตอนรอบสี่เราก็แบบตอนที่สอบรอบสี่ก็เริ่มสบายใจเพราะว่ามันได้ใช้ผลงานที่เราทำมาตอนที่เราแบบทำกิจกรรมเราได้ยื่น port มันมันรู้สึกสบายใจตรงที่ว่าหนูหนูจะไม่สับเพร่าอะไรแน่นอนเพราะว่าหนูใช้ผลงานที่หนูสะสมมาแล้วก็ยื่นเขาแล้วการสัมภาษณ์หนูก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นค่ะ
ก็ที่บ้านเอาจริงถ้าพูดตรงๆก็ไม่คือเขาแบบปากเขาบอกไม่ได้กดดันแต่ในใจเขาแบบเฮ้ยอยากให้เรียนว่ะแบบอย่างเงี้ยคือเขาอะอยากให้หนูเรียนหมอแต่แบบหยุดก่อนหยุดก่อนเลยไม่ใช่ไม่ใช่แล้ววิทย์คณิตไม่ใช่แล้วหยุดก่อนเลยมันไม่ได้แบบเก่งอังกฤษแล้วมันจะเข้าได้อย่างเดียวแล้วเขาก็เลยแบบเออถ้างั้นเป็นหมอน่าจะไม่
อือฮึ
work ว่ะเขาก็เลยแบบมองอะไรที่มันในสายศิลป์อะไรเงี้ยที่มันน่าจะดีเขาก็เลยอยากให้หนูเรียนรัฐศาสตร์ซึ่งหนูก็ชอบนะหนูชอบสังคมอะไรเงี้ยชอบวิชาสังคมชอบด้านการเมืองแต่ว่าแบบ หนูก็รู้สึกว่าแต่มันเครียดนะมันอ่านหนังสือหนักนะก็เลยโฟกัสด้านนี้เอาหนูก็บอกเขาเลยหนูจะเรียนอันนี้เขาก็แบบให้อธิบายให้ฟังหน่อยว่าคืออะไรพออธิบายแล้วเขาเข้าใจเขาก็เออเออเออทำอะไรทำอะไรเงี้ยไปทำให้มันได้แล้วกันอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้
อืม
ค่ะข้อหก เอ่อนักเรียนได้วางแผนไว้ไหมว่าเรียนจบมาจะประกอบอาชีพอะไรแล้วมันจะเกี่ยวข้องไหมที่เราเรียนมาอย่างเงี้ย
ก็ที่คิดไปก็เป็นงานเกี่ยวกับด้านระบบรางอะไรอย่างเงี้ยแหละครับที่คิดว่าอาจจะได้ไปทำแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันจบมาก็อีกเรื่องหนึ่งอะครับมันก็เป็นเรื่องของอนาคตอีกทีหนึง
แต่เราน่าจะมี contact อยู่เนาะที่เป็นรุ่นพี่ที่เรียนอยู่เนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออ
แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็น่าจะมี contact อะไรทางนี้อยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่จะมีแหละเพราะว่ามันเป็นแบบเฉพาะทางอ่ะมันมันค่อนข้างเป็นสาขาที่แบบไม่ได้ไม่ได้มีทุกมหาลัย
ใช่ใช่
อืม
ใช่ครับ
โอเค
ของหนูก็ตรงตามสายเลยอะค่ะสถาเป็นสถาปนิกอะไรอย่างเงี้ยออกแบบภายใน ตรงตามนั้นเลยอะค่ะ
เออ
ก็จะ
อืม
มันก็ต้องจบไปแล้วก็ต้องสอบเฉพาะทางค่ะก็เลือกไว้เดี๋ยว ยังไม่รู้ว่าจะไปเฉพาะทางด้านไหนเพราะมันก็น่าสนใจทุกทาง
อยากรับราชการอยากสอบแบบเป็นพยาบาลวิชาชีพอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าแบบอยากจะแบบ
แล้วก็เรียนต่อ ใช่ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราจบสี่ปีไปแล้วเราก็ต้องสอบสภาพยาบาลค่ะ ต้องได้ใบวิชาชีพแล้วเราก็ต้องไปต่อเฉพาะทางอีกค่ะ เรียนต่อเฉพาะทางแล้วก็สอบ แล้วก็ฝึกงานไปเรื่อยๆค่ะ อาจจะมีเรียนต่อหรือไม่ก็ไปเป็นอาจารย์พยาบาลค่ะ
คือหนูอะอยากทำแบบอะไรที่เกี่ยวกับพวกด้านสื่อสิ่งพิมพ์อะค่ะแล้วก็แบบก็แบบอย่างเช่นตัวหนูเนี่ยชอบอ่านหนังสือพิมพ์ใช่ไหมแล้วสนใจแบบพวกสำนักพิมพ์ออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะแบบอยากเป็นอยากเป็นนักเขียนอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขียนคอลัมน์เขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อไปข้อเจ็ดนะคะในฐานะที่พวกเราเนี่ย อ่าเมื่อปีหกสามเราผ่านการเรียนทั้ง onsite ออนไลน์ปะปะปนปนกันไปตอนเราอยู่มหก แต่พอเราก้าวขามาเป็นที่ปีหนึ่งเนี่ยตอนนี้เรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมหรือมีใครเข้าไปเรียนที่มอไหมช่วงนี้ไม่มีเนาะ เราอะก้าวขาเข้าไปเต็มตัวเป็นปีหนึ่งเป็นปีหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ชีวิตเฟรชชี่กับเพื่อน เป็นปีหนึ่งที่เรียนอยู่หน้าคอมอยากเรา ในสถานการณ์การเรียนออนไลน์อะ ช่วงโควิดเราอยากจะฝากให้กำลังใจอะไรน้องๆหรือสิ่งที่เราทำได้แล้วมันเป็นกำลังใจ เพราะการเรียนออนไลน์มันมันน่าเบื่อ มันทำให้เราไม่มีปฏิสัมพันธ์ กับ กับสังคมเท่าไหร่หนูอยากจะฝากอะไรเป็นกำลังใจให้น้องๆไหม ในช่วงนี้ช่วงการเรียนออนไลน์ของเรา
มีอะไรอยากจะบอกไหมเหรอก็ คงบอกได้แค่ว่าสู้ๆแล้วกันนะ คือไม่รู้จะบอกอะไรเลยแต่ว่าก็สู้ๆกับการเรียนแล้วก็สำหรับการเตรียมตัวสอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนแบบว่าโชคดีสำหรับทุกๆด้าน อะไรอย่างนี้ขอให้สมแบบความหวังก็แล้วกัน
ก็จะบอกว่าให้แบบจัดการเวลาดีๆแล้วก็จัดการกับความเครียดตัวเองด้วยเพราะปีที่แล้วช่วงออนไลน์มันก็มันก็ยาวอยู่ค่ะมันมันทำให้เรารู้ว่ามันกดดันพอเราไม่ได้เจอเพื่อนแบบไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้คุยกับเพื่อนอ่ะมันก็เหงามันก็กดดันตัวเองเครียดอยู่คนเดียวอะค่ะเรียนเสร็จแล้วก็ต้องอ่านหนังสืออ่านหนังสือเสร็จแล้วก็ทำการบ้านวนอยู่แค่เนี้ยทุกคนก็คงจะแบบว่า เครียดกันก็อยากให้แบบมีช่วงเวลาที่ผ่อนคลายบ้างแล้วก็จัดการเวลาดีๆตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราอยากจะเข้ารอบไหนและรอบที่เราใช้เนี่ยมันใช้อะไรบ้างก็ตั้งไปรอบเดียวเลยค่ะถ้าเรามัวแต่ลังเลมันทำให้เราเสียเวลาเพราะเวลาไม่ได้มีมาก
มันจะพูดไงเดีย อย่าเป็นถ้างั้นง่ายๆเลยถ้าแบบเรียนออนไลน์รู้สึกว่าแบบอย่าเป็นแบบพี่อะอย่าอย่าแบบเอาวิชาอื่นหรือเอาอะไรมาทำมัน มันจะ distract มันจะแบบดึงสมาธิของเราไปหมดเลยอะ ก็คือเอาจริงๆนะพอเรียนเสร็จใช่ปะเรียนเสร็จทั้งวันอะผ่านมากี่วิชาก็แล้วแต่อะ จดเลยเว้ยจดเลยแบบว่าจดจริงจังเลยว่าวันนี้เรียนอะไรเขียนแบบการบ้านอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาทุกอย่างมาสรุปให้มันสั้นๆให้เข้าใจง่ายเพราะแบบ มีผลจริงๆนะเว้ยถ้าเกิดแบบเรียนเสร็จแล้วแกปิดคอมแล้วแกไปนอนเลยอย่างเงี้ยมันจะแบบหายไปเลยแป๊บเดียวมันหายไปเลยอ่ะเพราะพี่ก็เชื่อว่าไม่ใช่เพื่อนทุกคนที่เขาจะโฟกัสอ่ะถ้าเราไม่โฟกัสก็ไม่ก็ต้องมีเพื่อนคนอื่นที่ไม่โฟกัสเหมือนกันอ่ะ มันจะไปถามใครไม่ได้ต้องเราต้องโฟกัสที่ตัวเองก่อนอ่ะ แล้วก็แล้วพอ ช่วงนี้มันก็ใกล้ช่วงแบบจะสิ้นปีแล้วจะช่วงนี้แล้วจะไปถึงช่วงเข้ามหาลัยแล้วก็มั่นใจว่าทุกคนน่ะศึกษามาแล้วว่าแบบคณะเราใช้อะไรอะไรยังไงแต่ว่าตอนนี้ต้องวัดกันแล้วว่าใครเตรียมตัวดีที่สุดอะอ่านหนังสือมากหรือยังยังเล่นมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้โฟกัสตัวเองเยอะๆตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเรียน
แล้วพี่นัทอยากจะฝากอะไรถึงน้องยุคยุคเรียนออนไลน์ยุคโควิดไหม
ของผมก็ ของผมก็เพื่อนพูดหมดแล้วก็อยากย้ำเรื่องความเครียดอะครับเรื่องความเครียดว่าแบบว่าอย่าเครียดเกินไปอะไรครับบริหารเวลาพักผ่อนด้วย
สำหรับเทปนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณครูจิ๊บนะครับ เป็นพิธีกรรับเชิญนะครับ จากลูกๆหนูๆหกทับสามครูดีมที่หนูรักหนูสิคนนี้เลือกครูจิ๊บมานะครับ ครับ ตั้งแต่เทปมาไม่มีใครเลือกครูมาเลยนะครับ
เอ๊ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันค่อนข้างเป็นสาขาที่เมื่อก่อนมันไม่มีเนาะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันก็เป็นค่อนข้างจะจะว่าใหม่เอี่ยมก็ไม่เอี่ยมแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ มันมันเพิ่งมามีมันก็เพิ่งมันก็น่า
คำถามถัด
ใช่
สนใจ
ไปครับคำถามข้อที่สามแล้วมั้งครับ
ยัง อ๋อใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียน
ขอขอดูสคริปต์ก่อนข้อที่สาม
ตัดกันมันเทปนี้ตัดกันมันบอกเลยตัดกันมัน
สงสารโฟกัส
อืม
ค่ะข้อหก อ่านักเรียนได้วางแผนไว้ไหมว่าเรียนจบมาจะประกอบอาชีพอะไรแล้วมันจะเกี่ยวข้องไหมที่เราเรียนมาอย่างเงี้ย
ทิปแป๊บหนึ่ง
คิดแป๊บนึง อย่างของ
ไอ้นัทไปขี้แน่เลย
อย่าง ก็คืออย่าง
โฟกัสปาดเหงื่อ
อ่า ที่มาคืออันนี้อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเมื่อกี้ข้อหนึ่งค่ะ
ไอ้กัส ไอ้กัสเดี๋ยวคัดอ่าตัดต่อให้ดีนะครับ
ครับ นั่นได้ครับได้
มาละ
ล็อกกี้
เอาใหม่เอาใหม่
ล็อกกี้
อ๋อคำถามที่หนึ่งไปแล้ว
อ่ะต่อเลยครับ ครูจิ๊บคำถามที่สองเลยครับครูจิ๊บ
สรุปล็อกกี้เรียนไหนคะ
ค่ะค่ะ
พี่นัทครับ
เออโทษครับเก็บผ้าอยู่ครับฝนตกครับผม คนอื่นก่อนเลยครับ
เข้าใจเลยนะของของครูอะที่ไปดับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัทไปทีหลังพี่นัทไปทีหลัง โนพี่โนริ
หนูเหรอ
สามสองหนึ่ง action ครู
โอ้
อ่ะนัทค่ะ
จิ๊บครับ
ค่ะ
ครับ
น้องนัทน้องนัท
ทวนทวนคำถามใช่ไหม
ก็ ฟังคำถามใหม่ดีกว่า
โอเค ค่ะโอเคค่ะ
บ๊ายบาย
cut ล็อกกี้ cut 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 ล็อกกี้ได้บอกพอที่ว่ามีคนช่วยไหมคนได้ช่วยชี มีคนช่วยไหม คนได้ช่วย
เดี๋ยวให้เล่น iPad นะ เวลามา
<laughs>
เดี๋ยวพี่ฉีดยาให้
โรงเรียนเดี๋ยวให้เล่น iPad นะ
ฉีดยา
โอ้ย
มีเงินกินขนมเปล่า
เอิญครู
มีเงินกิน
เอิญครูบอกเลยนะเอิญ
แบ่งพี่ด้วยเพราะพี่ไม่มี
อย่าเพิ่งนะ